สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน Mookki เป็นหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ สำหรับ เดือนมีนาคมนี้ จะเริ่มต้นดูดวงของราศีตุลนะคะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กันยายนถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะ ทุกอย่างจัดเรียงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอ่ออธิษฐานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็จะหยิบไพ่เลยนะคะแต่จะมีการดูเพิ่มขึ้นนะคะ ของราศีตุลก็คือจะดูเรื่องแยกย่อยไปเป็นความรัก แล้วก็การเงินนะคะ จากสิบใบคือพื้นฐานดวงของชีวิตนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ของราศีตุลนะคะ ตัวแรกยังเป็นเรื่องเอ่อ เรื่องความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ เกี่ยวกับ ชู้สาวนะคะ ก็ยังมีขึ้นมาเป็นตัวแรก จริงๆแล้วเอ่อของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ทุกดวงนะคะ ทุกราศี มีเรื่องเอ่อเพศเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องทุกราศีนะคะการที่ว่าเรื่องเพศเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยจะให้หมดไปง่ายๆเนี่ยเป็นไปได้ยากมากนะคะ เพราะว่าเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับบุคคลอีกบุคคลหนึ่งนะคะ ซึ่งความผูกพันทางใจ สนิทเสน่หาเนี่ย เกิดขึ้นมากนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ละได้ยากนะคะ สำหรับราศีตุลนะคะสิบใบราศีตุลเนี่ยที่ขึ้นเด่นชัดมากๆเนี่ย มีเรื่องความรักนะคะขึ้นเด่นชัด เรื่องงานก็เด่นชัด แล้วก็เรื่องเงินเนี่ยเด่นชัดนะคะ แต่ว่ายังไม่เด่นชัดเท่าเรื่องความรักนะคะ เรื่องความรักและเรื่องเรื่องงานเนี่ยมาเด่นมาก ตัวแรกนะคะของราศีตุลก็คือเป็นไพ่ The Devil นะคะ ก็คือเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเพศโดยตรงนะคะ อันนี้ก็คือคุณเป็นคนมีเสน่ห์แหละ นะคะ หลายๆท่านของราศีตุลเนี่ยก็คือมีรูปร่างหน้าตาที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงกันข้ามนะคะ ไม่ใช่ลักษณะหน้าตาอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเป็นไปถึงจิตใจนะคะ จิตใจเนี่ยจิตใจที่ดี อันนี้ก็เป็นได้ทุกราศีนะคะ จิตใจที่ดีเนี่ย สามารถดึงดูดให้เพศตรงข้ามเนี่ยเข้ามาหาเราหรือเมตตาสงสารเรานะคะ แล้วราศีตุลเนี่ยก็มีสิ่งนี้นะคะ แล้วก็ตัวที่สองเนี่ยแต่ว่าความรักปักใจเนี่ยราศีตุลก็เป็นผู้เลือกนะคะ เป็นผู้เลือกที่ว่า คือถ้ายังไม่เจอจริงๆ เจอที่ใช่เนี่ยราศีตุลก็ยังยังไม่ตัดสินใจนะคะ ตัวที่สามบอกเรื่องการงานนะคะว่าราศีตุลเนี่ยทำงานงานคุณหนักงานคุณเหนื่อย แต่ว่า ในส่วนหนึ่งก็เพื่อการประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ไปประสบความสำเร็จคืองานงอกเงยขึ้นเนี่ยจะเห็นได้ในตัวที่เก้านะคะ ตัวที่สี่เนี่ยนะคะบอกถึงบอกถึงการลงทุนนะคะหลายๆท่านที่อยู่ในราศีตุลนะคะ สามารถ ลงทุน การค้าอาจจะเป็นกับต่างชาติก็ได้นะคะหรือจะเป็นคนที่คนไทยทั่วไปอันนี้เป็นการดูดวงเนี่ย Mookki เน้นของคนไทยนะคะเพราะว่าตัวเองพูดภาษาไทยนะคะ ก็เลยเน้นว่าเป็นคนไทยแต่ว่าคุณมีสิทธิ์มากๆที่ว่าจะติดต่อการค้ากับชาวต่างชาตินะคะ ตัวที่ห้านะคะตัวที่ห้าเนี่ยบอกเรื่องว่าเอ่อทุกทุกอย่างขึ้นอยู่กับการกระทำนะคะอันนี้แต่ว่าการกระทำที่ว่าดูมาตลอดเนี่ย ทุกอย่างราศีตุลเนี่ยตัดสินใจได้ดีมากๆนะคะ ตัวที่หกบอกเกี่ยวกับเรื่องการหยิบยืมเงินนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยนะคะว่า แปลกไหมในไพ่ยิปซีมีการหยิบยืมเงินแต่ไม่มีไพ่ตัวไหนให้คืนเงินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย Mookki จึงเน้นหนักว่า อย่าให้ยืมเงินเพราะคุณจะไม่ได้ คืนเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็จะมีปัญหาจุกจิกกวนใจจากการที่ว่าให้ยืมเงินไม่ว่าคุณจะหวังผลทาง ทางด้านออดอกเบี้ยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้คุณระวังให้มากๆนะคะเพราะว่าถ้าคุณไม่ใช่ธนาคารขนาดธนาคารเนี่ยเขายังมีข้อผิดพลาดนะคะ แล้ว คนอื่นๆที่อยู่ภายนอกเนี่ยมันเกิดเป็นเป็นปัญหาเป็นปัญหาพูดง่ายๆว่าเป็นปัญหาระดับชาตินะคะ ตัวที่ เอ่อตัวที่เจ็ดนะคะบอกเรื่องว่าราศีตุลนะคะ ทำงานน้อยๆได้เงินมากๆอันนี้มีเข้ามานะคะแล้วก็ เป็นเงินที่สมเหตุสมผลและทำให้คุณมีความสุขนะคะตัวที่แปดการงานของราศีตุลเนี่ยถึงงานจะเข้ามาเยอะเนี่ยแต่บางครั้งเนี่ยก็ทำให้คุณเคร่งเครียดได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยคุณต้องเป็นคนตัดสินใจนะคะ ทำให้งานเนี่ย ไปได้ดีในความคิดของคุณนะคะแล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆสำหรับราศีตุลนะคะงานที่ว่าคุณพยายามลงแรง ลงทุนลงความคิดเนี่ยทำให้งานของคุณเนี่ยงอกเงยขึ้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวที่สิบนะคะ ตัวที่สิบเนี่ยบอกเรื่องความรักนะคะว่าราศีตุลในหลายๆคนนะคะที่ว่าคุณกำลังรอความรัก หรือ เอ่อกำลังรอคู่ชีวิตหรือการตัดสินใจที่ว่าจะครองเรือนนะคะ เนื้อคู่อยู่ในชีวิตของคุณนะคะคุณราศีตุล แล้วก็รอการตัดสินใจอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้คุณก็มุ่งมั่นเรื่องงานมากๆนะคะ เพื่อที่ว่าทำให้ทุกอย่างดีขึ้น โดยรวมแล้วราศีตุลมีความสุขมากๆนะคะ ราศีตุลของเดือนมีนาคมคุณไม่มีไพ่ดาบแม้แต่ตัวเดียวนะคะ ที่เข้ามาเป็นอุปสรรคของชีวิตมีอย่างเดียวก็คือการหยิบยืมเงินนะคะ เป็นไปได้ ไม่ให้ใครยืมเงินค่ะนะคะ ถ้าเกิดว่าให้ยืมไปแล้วเนี่ย ทำใจค่ะ <laughs> นะคะ อันนี้อย่างเดียวต้องบอกอย่างนั้น เอ่อสิบใบเนี่ย Mookki จะวางไว้ตรงนี้นะคะ จะไม่สับไพ่ใหม่นะคะ เพราะว่าจะดูต่อไปเลยนะคะ ตัวที่ชุดที่สองเนี่ยจะดูแค่สามใบนะคะ จะดูเรื่องการเงินนะคะ ว่าการเงินของคุณเนี่ยที่มันขึ้นอยู่ในนั้นเนี่ย ถามว่าบ่งชัดไหมไม่ได้บ่งชัดนะคะ เพราะว่าการทำงานน้อยๆได้เงินมากๆเนี่ย อาจจะเข้ามาเป็นแค่ล็อตเดียวนะคะ แต่ว่าคุณต้องมีเงินมากกว่านั้นนะคะ โอเค สามใบนะคะสามใบของราศีตุลเรื่องการเงินนะคะ เห็นได้ว่าของราศีตุลนะคะ การการเงินเนี่ยเอ่อเข้ามาได้ดีนะคะ การทำงานของคุณเนี่ย เป็นไปด้วยดีมากๆนะคะ แต่ว่าก็มีหลายอย่างเหมือนกันที่ว่าทำให้คุณเนี่ย ตัดสินใจด้วยความเจ็บปวดใจนะคะ แต่คิดว่าไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่าความเข้มแข็งของราศีตุลเนี่ย มีเยอะนะคะ ก็เลยทำให้สามารถผ่านอุปสรรคไปได้ และราศีตุลนะคะใน หลายๆท่านนะคะ ที่เป็นอันนี้เฉพาะบ่งบอกไปถึงผู้หญิงนะคะว่า ผู้หญิงเนี่ยในชาวราศีตุลเนี่ย หลายๆท่านคุณจะเก่งเก่งมากๆนะคะ ถ้าผู้ชายเก่งเนี่ยก็คือโอเคเราคิดว่ามันเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะ อันนั้นของราศีตุลเนี่ยมีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าในผู้หญิงเนี่ยราศีตุลเนี่ยคุณมี power มีความเป็นผู้นำสูง ทีนี้การตัดสินใจของคุณเนี่ย จึงมีอำนาจมากเป็นพิเศษ พูดง่ายๆว่าราศีตุลเนี่ย ไม่ค่อยง้อฝ่ายตรงกันข้ามนะคะ คือไม่ง้อผู้ชาย คุณสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ คุณมีสติปัญญาที่จะพาตัวเองให้มีความสุขได้นะคะ ทั้งเรื่องการงานเรื่องการเงินนะคะ ตรงนี้ก็เลยทำให้ราศีตุลเนี่ย สบายในเรื่องนี้นะคะ อืม โอเค เรื่องการงานเนี่ยออกมาเยอะแล้วนะคะ เอ่อในไพ่สิบใบนะคะ ในไพ่พื้นฐานชีวิต อยากจะดูโชคลาภให้อีกตัวหนึ่งนะคะ Mookki ไม่ได้ระบุว่าทุกดวงต้องดูเหมือนกันนะคะ แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าตรงนั้นออกมาเยอะแล้วไพ่ชีวิตออกมาเยอะแล้วเนี่ย Mookki จะไม่ จะไม่เพิ่มนะคะ ตัวนี้ขอดูเป็นโชคลาภนะคะ ว่าคุณจะมีโชคลาภทางการเสี่ยงไหม หวยออกไปแล้วเมื่อวาน <laughs> อันนี้นะคะ ดู อยากดูวันนี้ อ่า โชคลาภทางการเสี่ยงนะคะใครที่ถูกไปแล้วเมื่อวานหรือยังไงเนี่ย ก็ผ่านไปแล้วเมื่อวานนะคะไม่แน่ใจว่าเขามีเดือนละสองครั้งหรือเปล่านะคะ ไพ่ไม่ได้บอกว่าคุณจะถูกหวยรวยเบอร์นะคะแต่ไพ่บอกว่าคุณจะมีโชคในการที่ว่าคนรักของคุณเนี่ย หรือครอบครัวคุณเนี่ยจะให้ ของฝากของฝันที่เป็นสิ่งที่มีค่ากับคุณนะคะของชาวราศีตุล Mookki ดีใจกับชาวราศีตุลด้วยนะคะเพราะตั้งแต่ที่ดูมาเนี่ยไม่มีไพ่ดาบแม้แต่ตัวเดียว คนที่ได้เข้ามาดูนะคะคุณจะทำอะไรในเดือนมีนาคมนะคะคุณทำได้เลยนะคะอุปสรรคเนี่ยน้อยมากๆยกเว้นเรื่องยืมเงินอย่างเดียวนะคะอันนั้นขอเตือนเอาไว้ สิ่งอื่นเนี่ยไม่มีอุปสรรคสำสำคัญกับคุณเลยนะคะสิ่งที่ว่าจะช่วยส่งเสริมให้คุณได้สิ่งใดๆมาก็ตามเนี่ยเร็วๆยิ่งขึ้นเนี่ย ก็คือ ที่ใจคุณอย่างเดียวนะคะ อย่ามีอุปสรรคกับใจนะคะอันนี้ใครๆก็ทำได้ยากนะคะแต่เชื่อว่า ถ้าเราฝึกเนี่ยเราจะทำได้นะคะคือการฝึกใจให้มีความสุขนะคะปัดเป่าอุปสรรคความสุขคือคือเวลาใครมากระทบเรื่องที่กระทบจากภายนอกเนี่ยเราก็จะพยายามรีบปัดรีบแก้ตัวเพื่อนนินทาเราเรารีบแก้ตัวเอ่อเพื่อนใส่ร้ายเราเรารีบแก้ตัวใช่ไหมคะแต่ว่าสิ่งที่มากระทบใจที่ว่า เอ่อเราคิดเองเนี่ยบางครั้งเนี่ย มันพลาดนะคะเพราะว่ามันขังอยู่ในใจนานกว่าจะเราจะเอาออกได้ นะคะสิ่งนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือสิ่งที่มากระทบใจนะคะสิ่งที่มากระทบใจทีนี้ถ้าเกิดว่า มากระทบแล้วเนี่ยทำให้เกิดผลลบเนี่ยก็ พลอยทำให้สิ่งต่างๆจากภายนอกเนี่ยความโชคดีที่จะวิ่งเข้ามาเนี่ย ทำให้มีการสะดุดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ภายนอกจะเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าใจคุณพิเศษเนี่ยตรงนั้นน่ะจะ ทำให้โชคเนี่ย วิ่งเข้ามาหาคุณได้สะดวกนะคะเหมือนกับรถที่อยู่บนถนนแล้วก็ถนนโล่งทั้งเส้นนะคะตรงนั้นก็ขอให้ราศีตุลเนี่ย ทำใจของตัวเองให้สุขสบายและมีความสุขนะคะเพราะว่าเดือนมีนาเนี่ย ถึงดูว่าจะไม่มีอะไรที่แบบเด่นมากแต่บอกได้เลยว่าในนั้นน่ะมีแต่สิ่งดีๆนะคะของราศีตุล ดีใจด้วยนะคะกับชาวราศีตุล Mookki ขอเก็บไพ่เลยนะคะ แล้วก็ ขอล้างไพ่เลยค่ะ นะคะเพื่อที่ว่าจะได้ดูว่าไพ่ตัวสุดท้ายของชาวราศีตุลเนี่ยเป็นไพ่อะไรนะคะ Mookki พูดช้าลงนะคะเพื่อที่ว่าจะให้ทุกคนเนี่ย ได้เข้าใจนะคะแล้วก็ตัว Mookki เองก็พยายามที่ว่าจะมีสติมากขึ้นในการพูดนะคะเห็นไหมคะตัวนี้นะคะของไพ่ราศีตุลคุณโชคดีอีกแล้วนะคะเรื่องงานเนี่ยมาเด่นมากๆคุณจะได้งานใหม่ที่ว่าเข้ามาเนี่ยให้คุณทดลองนะคะคุณจะรับหรือไม่รับเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ Mookki ขอจบการทำนายของชาวราศีตุลเพียงแค่นี้ ถ้า ชอบช่วยกด ไลค์กด Subscribe หรือกดติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ จาก ฮัลโหล Mookki ค่ะ หมอดูไพ่ยิปซีขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันค่ะ